ลมเย็นเย็น เขาเรียกอะไรตรงนี้ วันนี้น้ำเยอะมากเลย อดได้ดูหอย ตรงนี้จะเป็นที่มีหอยเยอะ วันนี้น้ำเยอะ ไม่เห็นหอย เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดู ไปดูเอ่อสาหร่าย สาหร่ายทะเล พ่อใหญ่ไปเกะไปจ่ายค่าจอดรถ ไม่มีที่จอด ของคน พิการ <laughs> เดือนมืดหรือเดือนหงายเนี่ยน้ำขึ้น แดด แดด แต่ว่าลม ลมเย็นดี ไม่ร้อน เดี๋ยวไปฝั่งโน้นโน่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 น โอ้ฝั่งโน้นก็น้ำเยอะ อืม ตรงนี้ที่ฮอลแลนด์ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างกันทางนู้นโน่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 น ตรงนู้นก็เป็นร้านขายเครื่องดื่ม ยูฮู พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่ขี้บ่น ตั้งแต่ นั่งขับรถมาจากบ้าน พูดว่าเศร้าปาก ไปทางนี้ดีกว่า ทางลัด ตรงนู้นมันเคยมี สาหร่าย ตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้ว น้ำขึ้นไม่มีแล้วนะ เคยมานานละตั้งแต่ช่วงที่ผ่าตัด หลังผ่าตัดที่มานี่ก็เป็นปีละไม่ได้มา จะให้แกพามาแต่ว่าเราจำชื่อไม่ได้ จำชื่อตรงนี้ไม่ได้เมื่อก่อนตอนที่มา สาหร่ายเยอะมากเลย อืม สวยจังท้องฟ้าแจ่มแจ่ม ต้องถอดรองเท้าลงไปอ่ะ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน เดินสบายดีจัง อุ่นๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> สีซ้ายสีขวา เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนดิ มีอะไรบ่ มีอะไรให้หน้า ไม่ได้ห่อนะ ตรงนี้ไม่มีที่ห่อ ไปดูเฉยๆ โอ้น่า เหมือนจะมีด้วย อุ้ยต้องเดินระวังอ่ะ มีเปลือกหอยอ่ะ อ้าว พ่อใหญ่อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนก็ช่างเนาะ มีหน้าที่พาเรามาส่ง แล้วก็รอรับ โอ้ยลมเย็นดีจังเลยอ่ะ อยู่ในบ้านร้อนร้อน ไปดูที่ตรงนี้มันเคยมีสาหร่ายอ่ะ เยอะมากเลย อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ แพงแพง โห คือว่าแพงแถะ ตรงนี้ถมถืดเลย ว่า ไม่ ไม่ไม่เหมือนคนไทยเราเนาะเจออะไรชอบเก็บ ฝรั่งเขาชอบซื้อง่ายดี โอ้ย มัน ชืดชืด เปียกเลยล่ะนี่ ไหนล่ะ โอ้ นู่นเห็นแล้ว อ้าว ไม่เห็นมีเลย อ๋อ ไม่มีดิ หรือมันไม่ใช่หน้ามัน ถึงไม่มีสาหร่าย นู่นพ่อใหญ่ นู่นยืนรออยู่นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวสักพักค่อยไปดื่มกาแฟ วันนี้กินกาแฟมาแก้วเดียวตั้งแต่เช้า แล้วก็ขนมปัง ขนมปังใส่ชีสแค่นั้นเอง อากาศร้อนๆไม่ค่อยหิว ส่วนมากเนี่ยกระหายน้ำ กระหายน้ำมากกว่า เพราะมันไม่ใช่หน้ามัน เออ อันนี้ อันนี้นี่นี่นี่เจอแล้วเนี่ยนี่นี่ นี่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  เขาก็เรียกว่า อะไรก็ไม่รู้ มันก็ เนี่ย มันก็กินได้อยู่ เนี่ย กินได้อยู่ แต่ไม่เคยกิน เห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีขาย โอ้ เห็นแล้ว โอ้ย เนาะ เยอะแยะเลย สาหร่ายที่เขามีขายอ่ะ เห็นแล้ว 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 นี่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  เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ย เยอะแยะ เนี่ย นี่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  เนี่ย แพงแพงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย รสชาติมันก็เค็มๆ มันก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน เห็นก็เอาไปผัดหรือไปทำอะไรกินนี่แหละ เยอะมากเลย โอ้คิดว่าแต่ไม่มี ดูน่ะ เยอะแยะ โอ้ย แล้วก็มันมีอีกสายพันธุ์หนึ่ง มีอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ โอ้ยเยอะแยะ คิดว่าแต่ไม่มี ไหนล่ะพ่อใหญ่ อ๋อ นู่น เหมือนต้นสนเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนี่ นี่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  นี่ นี่ มันก็แพงอ่ะ แต่ละอย่างแพงแพง อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย หายากอ่ะ แบบนี้เขาบอกว่าสายพันธุ์ที่หายาก เคยไปดูอีกช่องหนึ่งที่เขาทำช่องคน คนต่างชาติน่ะ มันก็กินได้ แต่ไม่รู้รสชาติเป็นไง เดี๋ยวเด็ดสักหน่อยยัง มันก็เปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะ ของทะเลเนาะ ของทะเลมันก็เค็ม แต่อันนี้เคยกินอยู่ นี่ ตอนนั้นเคยเก็บไป แต่มันเค็มก็เลยไม่กิน อืม เยอะมาก เดี๋ยว แล้วไม่เห็นมีคะน้าทะเลเลยล่ะ เดี๋ยวเดินหาก่อน เพื่อมีคะน้าทะเล ทรายกับทะเล จำเนื้อเพลงไม่ได้ เจ๊ร้อง โอ้ย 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 ไปดูนั่นดอก ดอกไม้ ดอกไม้ทะเล ไปดู รอตรงนั้นแหละ พ่อใหญ่ เดี๋ยวพอใจแล้วจะกลับ ได้ภาพที่พอใจ อี เดี๋ยวต้องมองเลย เดี๋ยวจะลื่น มันก็ อุ๊ย เหยียบอะไรอ่ะ อืม นก สวยจังเลยท้องฟ้ากับทะเล อ๋อ รู้แล้วว่าจะทำอะไร อ๋อ อันนี้ก็เป็นดอก อืม ดอกไม้ ดอกไม้ทะเล อุ๊ย อย่างนี้เยอะมากเลยอะ สาหร่ายอะไรเนี่ย ที่ให้ดูอะ อ๋อ พวกนี้ก็กินได้หมดนะ เนี่ย เพราะเคยดูมาจากช่องคนต่างชาติที่เขาทำ อืม สวยดี ตรงนี้เยอะมากเลย โอ้ เยอะแยะ สาหร่าย คลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ